มื้อนี้แม่ตู้สิพาเฮ็ด ลอดช่องใบเตย สูตรนี้ก็คือว่าต้องนวดแป้งนะคะ เพราะว่าเห็นหลายๆสูตรนี่เพิ่นสิบ่ได้พากันนวดแป้งเนาะ เพิ่นก็สิผสมผสมเลย แต่ว่าก็สูตรไผสูตรมันน่ะ บ่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวสิมีวิธีการบอกว่าเฮ็ดโตสั้นโตยาวเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้แม่ตู้เฮ็ดโตสั้น รสสัมผัสจะละมุนมาก จะละมุนมาก กินทั้งแลง <laughs> กินทั้งแลงก่อนนอน ลอดช่องนี่งานบุญงานบวชได้เบิดนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดค่ะ จ้า ขั้นตอนแรก เอาใบเตยมาหั่นค่ะ ใบเตยนี่ใส่ 100 กรัมเลยนะคะ ให้มันเขียวๆ เอามาตำใส่ครกค่ะ หรือผู้ใดจะปั่นก็ได้เด้อค่ะ แต่แม่ตู้ขอตำ ได้อารมณ์กว่า เนียนพร้อม ออกกำลังกายแขนพร้อม ไผสะดวกอันใดก็เฮ็ดไป แล้วก็เอาน้ำปูนใสนะคะ แม่ตู้จะเฮ็ดใส่ถ้วย ใส่ขวดไว้ ปล่อยให้มันนอนก่อน แล้วก็มาเทเอาน้ำใสๆค่ะ คั้นเอาน้ำมัน สัดส่วนต่างๆ แม่ตู้สิบอกไว้ใต้คลิปคือเก่านะคะ นำมากรองค่ะ บีบน้ำมากรองให้มันเข้มข้น แล้วเรามาเตรียมแป้งต่างๆ ก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวจ้าว แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำใบเตยกับน้ำปูนใสที่เฮาเฮ็ดไว้ นวดนะคะ สูตรนี้จะใช้การนวด จะเพิ่มความเนียนนวลขึ้นไปอีกเลยล่ะค่ะ แตกต่างจากที่เฮาเอามาผสมน้ำเฉยๆ เพราะว่าลางสูตรเพิ่นก็สิผสมน้ำซื่อๆ แล้วก็ไปกวนเลย เฮาจะนวดก่อนค่ะ นวดให้จับโตกันทั้งเบิดเลย พอนวดเป็นก้อนแล้ว บัดนี้เฮาจะมาคายแป้งจ้ะ ค่อยๆ คายแป้งด้วยน้ำที่เหลือ ค่อยๆ นวดไปค่ะ บ่ต้องฟ้าวนะคะ แล้วก็จะมาดึงให้มันยืดๆ นึกถึงอารมณ์ชาชักเนาะ ค่ะ อารมณ์ชาชัก ดึงยืดๆ ทำยืดๆ แล้วก็จั่งใส่น้ำผสมที่เหลือลงไป ใส่มือกวนๆๆ เฮ็ดมือคือรูปตะกร้อจ้ะ กางมือออกจ้ะ หลังจากนั้นก็คือเอามากวน ใส่กระทะทอง กระทะทองแดง แม่ตู้เอิ้นกระทะทองแดง กวนโดยไฟอ่อนๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นมัน ไฟอ่อนๆ ก่อน แล้วจั่งเพิ่มมาไฟกลาง ก็สิได้เหนียวๆ ประมาณนี้จ้ะ ความเนียนนี่สัมผัสได้ตั้งแต่กวนตอนแรกเลยค่ะ พอเริ่มข้นนี่ก็จะฮู้เลยว่าแตกต่าง ระหว่างนี้ถ้ารู้สึกข้นเกินไปสามารถเติมน้ำปูนระหว่างกวนได้นะคะ กวนประมาณ 25 นาทีก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าใช้สูตรนวดแป้งเนี่ย จะไวกว่าที่บ่นวด ความข้นจะไวกว่า ค่อยๆ กวนไป โอ้ กล้ามขึ้นบักอย่างคักเลยค่ะ กวน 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 พอกวนได้จักพักหนึ่ง 25 นาที 25 นาที เราก็เอามาเทใส่ตะแกรงนะคะ น้ำนี่เป็นน้ำเย็นจัดค่ะ แม่ตู้เอาไปใส่ในตู้เย็น แล้วก็เอาตะแกรงมาวางใส่ เทขนมเฮาลงไป หลังจากนั้นเฮาก็กวนเทิงๆต่อค่ะ เดี๋ยวมันจะหล่นลงไปเอง ถ้าอยากให้โตมันสั้นก็เอาแนวมากดจ้ะ แม่ตู้เอาหยวกมากดเลยงวดนี้ สั้นและเนียนนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ ใส่มือลงไปกวนเลยนะคะ ใส่มือลงไปซาวเลย จะสัมผัสได้เลยว่าบ่มีความกระด้างนะคะ ลอดช่องสูตรนี้ หลังจากนั้นเราก็สิมาสะเดิบกันเลยค่ะ กะซ้อนตักขึ้นมา น้ำกะทิ กินกับน้ำกะทิค่ะ คันผู้ใดมีบักแตงไทยหรือว่าบักแตงแคนตาลูปก็ได้จ้ะ เอามากินนำกันได้เลย แซ่บนะคะ รสสัมผัสสินวลนวลละมุนปากมากจ้ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่ตู้สิขอลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามช่องยาย tongrak wangwan ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย